สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ 6 สถิติ 3 นะคะ การนำเสนอข้อมูล หมายถึง การนำเสนอผลการจัดเรียงลำดับข้อมูลให้เป็นระบบ เพื่อให้ผู้รับข้อมูล สามารถพิจารณารายละเอียดที่ต้องการทราบได้ง่าย ถูกต้องและรวดเร็วนะคะ อย่างเช่น การนำเสนอด้วยแผนภาพจุดนะคะ แผนภาพต้นใบ ฮิสโตแกรมนะคะ เป็นต้น ทีนี้ค่ากลางของข้อมูลนะคะ เป็นค่าที่ใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุด ซึ่งต้องเป็นค่าที่สามารถสื่อสารและสร้างความเข้าใจโดยรวมได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งสามารถนำไปอ้างอิง หรือใช้ประโยชน์อื่น ๆ ในทางสถิติได้นะคะ ครูพรจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นเรามีตัวอย่างหนึ่งชุดคือ 3 4 5 4 และ 6 นะคะ มี 1 ชุดนะคะ ถ้าจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็คือ x bar นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่าที่ได้จากการนำค่าของข้อมูลทุกค่า มาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะ ข้อนี้ x bar ของเรา จะเท่ากับ 3 บวก 4 บวก 5 บวก 4 บวก 6 หารด้วยจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 2 4 5 5 ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น x bar ของเราจะได้ 3 บวก 4 ก็เป็น 7 นะคะ 7 บวก 5 เป็น 12 12 บวก 4 ก็เป็น 16 16 บวก 6 ก็เป็น 22 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 22 ส่วน 5 เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราก็เป็น 5 4 20 นะคะ 4.4 นั่นเองค่ะ มัธยฐานนะคะ มัธยฐานเราจะใช้คำว่า median มัธยฐานเนี่ยเป็นค่ากลาง ที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางของข้อมูลที่จัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยนะคะ ในกรณีที่เป็นเลขคี่จะอยู่อย่างข้อนี้เรามีข้อมูล 5 ตัวนะคะ จะอยู่ตำแหน่งที่ 5 แต่เราต้องมาเรียงข้อมูลใหม่ก่อนนะคะครูพรจะเรียงจากน้อยไปมากก็จะเป็น 3 4 4 5 และ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือตัวที่อยู่ตรงกลาง ข้อนี้ถ้าเป็นเลขจำนวนคี่นะคะ มัธยฐานของเราก็อยู่ตรงกลางก็คือ 4จำนวนตำแหน่งที่ 3 ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมีเดียนของเราก็คือ 4 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายของค่ากลางก็คือฐานนิยม ฐานนิยมเป็นค่าของข้อมูลที่เกิดขึ้นซ้ำกันมากที่สุด หรือมีความถี่สูงสุดในข้อมูลชุดนั้นนะคะ หากข้อมูลชุดนั้นมีความถี่สูงสุดเท่ากันมากกว่า 2 ค่า หรือมีความถี่เท่ากันหมด หรือไม่มีข้อมูลซ้ำกันก็จะถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยม แต่สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อนี้ข้อมูลของเรามีความถี่ก็คือมีตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ข้อนี้มี 3 4 4 5 6 ตัวที่ซ้ำกัน 2 ตัวนะคะ มี 4 กับ 4 เพราะฉะนั้นฐานนิยมข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ก็คือข้อมูลที่มีความถี่ความซ้ำกันมากที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นฐานนิยมครูพรลืมบอก ฐานนิยมก็คือโหมด MODE นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ฐานนิยมก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาต่อที่ควอไทล์นะคะ ควอไทล์เป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูลที่แบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน เมื่อนำค่าของข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมาก โดยจุดที่แบ่งข้อมูลมี 3 จุดคือ ควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 เราจะใช้ Q1 Q2 และ Q3 นะคะ ในการหาตำแหน่งของควอไทล์ในรูปทั่วไปนะคะ ตำแหน่งของควอไทล์ QK เนี่ยเท่ากับ K ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 นะคะ เมื่อ QK ของเราเนี่ยแทนควอไทล์ที่ K นะคะ K แทนตำแหน่งของควอไทล์เมื่อ K เท่ากับ 1 2 และ 3 นะคะ n แทนจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ค่ะ ทีนี้การหาควอไทล์นะคะ การหาควอไทล์มีวิธีดังนี้นะคะ 1. เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ 2. หามัธยฐานของข้อมูล มัธยฐานก็คือค่ากลางตำแหน่งตรงกลางนะคะ จะได้เป็นควอไทล์ที่2นะคะ นี่ตำแหน่งตรงนี้เป็นควอไทล์ที่2 หามัธยฐานข้อมูลเฉพาะอยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าควอไทล์ที่2ก็คือฝั่งซ้ายนะคะ หาค่ากลางของข้อมูลฝั่งซ้ายก็คือมัธยฐานฝั่งซ้ายจะเป็นควอไทล์ที่1นะคะ และหาข้อมูลเฉพาะข้อมูลลำดับที่สูงกว่าควอไทล์ที่2ก็คือฝั่งขวานะคะ มัธยฐานของฝั่งขวาก็คือควอไทล์ที่3นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อ1นะคะ จงหาควอไทล์ที่1 2 และควอไทล์ที่3ของข้อมูลที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย ข้อ1วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจากข้อมูลที่ได้มานะคะ เราก็จะมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากซะก่อนนะคะ1นะคะ เรียงลำดับข้อมูล ใหม่นะคะ จากน้อย ไปมากนะคะ ก็จะได้ตัวน้อยสุดก็คืออะไรคะ ก็คือ 9 นั่นเองค่ะ เราก็เรียงมาเลยนะคะ ก็จะเป็น 9 10 11 12 13 14 15 15 มี2ตัวนะคะ 16 17 และก็ 19 ค่ะ ทีนี้ข้อมูลของเราทั้งหมดมีกี่ตัวคะ มีข้อมูล 2 4 6 8 10 11 มีข้อมูล 11 ตัว แสดงว่าง่ายเลยข้อนี้ เพราะฉะนั้นตรงกลาง ค่าตรงกลางก็คือมัธยฐาน Q2 ของเราคือเท่าไหร่คะ 2 4 6 นะคะ ก็คือตำแหน่งที่ 6 นั่นเองค่ะ คือตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามัธยฐานจำไว้นะคะ มัธยฐานคือแบ่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่ากัน มันคือค่าตรงกลางนั่นเองค่ะ ทีนี้เราได้มาแล้ว Q2 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะหาตามสูตรนะคะ ใช้สูตรการหาเลย ขั้นตอนที่2นะคะ หาตำแหน่ง Q1 Q2 และ Q3 นะคะ ทีนี้จากสูตรนะคะ นักเรียนเขียนสูตรบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ จากสูตร QK เท่ากับ K ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ Q1 นะคะ Q1 ของเราก็เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะ n คือจำนวนข้อมูล เรามีจำนวนข้อมูล 11 นะคะ ก็บวกด้วย 1 เพราะฉะนั้นกลายเป็นเศษ1ส่วน4คูณด้วย 12 เพราะฉะนั้นออกมาเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 3 นั่นเองค่ะ ต่อมา Q2 นะคะ หา Q2 Q2 ก็เป็นเศษ2ส่วน4คูณด้วย11บวก1นะคะ กลายเป็นเศษ2ส่วน4คูณ12นะคะ ตัดทอนได้ตัดทอนเลย4 1 4 4 3 12 3 2เป็น6นะคะ ตัวต่อมานะคะ หา Q3 Q3 เท่ากับนะคะเศษ3ส่วน4คูณ11บวก1นะคะ กลายเป็นเศษ3ส่วน4คูณด้วย12นะคะ ตัดทอนเลย4 1 4 4 3 12 3คูณ3เป็น9นะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นที่3นะคะ ขั้นที่3ของเราก็คือ หาว่าควอไทล์ที่1 2 3คือจำนวนใดนะคะ หา Q1 Q2 และ Q3 ว่าคือจำนวนใดนั่นก็คือเราเรียงตัวเลขนะคะ เรียงจำนวนของเราเป็น 9 10 11 12 13 14 15 15 16 17 19 2 4 6 8 10 11 ครบแล้วนะคะ ทีนี้ Q1 นะคะ เราได้ค่า Q1 ที่ตำแหน่งที่3นะคะ Q1 ตำแหน่งที่3ก็คือตำแหน่งที่1ที่2ที่3นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่3ของเรานี้คือ Q1 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราได้ Q2 คือตำแหน่งที่6นะคะ ตำแหน่งที่6เราก็นับมา1 2 3 4 5 6แสดงว่า Q3 ของเราเป็นเท่าไหร่คะ เป็น14นี่ขอโทษค่ะ Q2 ของเราเป็น14นะคะ คือตำแหน่งที่6สุดท้าย Q3 ของเราได้9นะคะ6 7 8 9นะคะ แสดงว่า Q3 ของเราก็คือ16นั่นเองค่ะเราได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ ข้อนี้เขาถามหาควอไทล์ที่1 2 3ทีนี้ตอบได้เลยค่ะ ตอบนะคะ Q1 นะคะ เท่ากับ 11 Q2 เท่ากับ 14 และ Q3 เท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 ให้หาควอไทล์ที่ 1 ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 นะคะ ของข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมด 20 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ เราก็เรียงข้อมูลใหม่จากน้อยไปมากนะคะ น้อยสุดก็คือ 14 นะคะ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 นะคะ 25 มี 2 ตัวนะคะ 26 27 28 29 30 และ 31 นะคะ เมื่อเรียงเรียบร้อยแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 หาตำแหน่งนะคะ หาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 นะคะ จากสูตรเลยค่ะ จากสูตร ควอไทล์ที่ K นะคะ ควอไทล์ที่ K เท่ากับ K ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 นะคะ ทีนี้เราจะได้ว่าควอไทล์ที่ 1 เท่ากับเศษ1ส่วน4 n ก็คือ 20 นะคะ 20 บวก 1 ก็เป็น 21 นะคะ กลายเป็นเศษ1ส่วน4คูณ 21 นะคะ มีค่าออกมาเป็น 5.25 นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูควอไทล์ที่ 2 นะคะ ควอไทล์ที่ 2 ก็เท่ากับเศษ2ส่วน4คูณด้วย 20 บวก 1 นะคะ กลายเป็นเศษ2ส่วน4คูณ 21 นะคะ จะได้ออกมาเป็น 10.50 นะคะ ตัวหนึ่งก็คือควอไทล์ที่ 3 นะคะ เท่ากับเศษ3ส่วน4คูณด้วย20บวก1ก็คือเศษ3ส่วน4คูณ21ได้ค่าออกมาเป็น 15.75 นักเรียนสังเกตนะคะ ตำแหน่งของข้อมูลนะคะได้ที่ 5.25 10.50 แล้วก็ 15.75 ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นตรงกลาง 5.25 นักเรียนมาดูนะตำแหน่งที่ 5.25 ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 นะคะแสดงว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งระหว่าง 5 กับ 6 นะคะ 10.5 ก็เหมือนกัน 2 4 6 8 10 นะคะ 10.5 ก็อยู่ตำแหน่งที่ระหว่างตำแหน่งที่ 10 และ 11 นะคะ 15.75 ก็อยู่ตำแหน่งที่ระหว่างตำแหน่งที่ 15 และ 16 นะคะเรามาดูซิว่าเราจะคิดหาคำตอบได้ยังไงนะคะ ค่ะมาต่อที่ขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 หา Q1 Q2 และ Q3 นักเรียนมาดูตำแหน่งนะคะตำแหน่งของ Q1 นะคะคือ 5.25 ก็คืออยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 5 และตำแหน่งที่ 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 5 และ 6 นั่นก็คือ 18 และ 19 นั่นเองค่ะ นะคะอันนี้คือ Q1 นะคะ ทีนี้มาดู Q2 Q2 10.15 นะคะ 6 7 8 9 10 ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ 10 และตำแหน่งที่ 11 นะคะ Q2 สุดท้าย Q3 นะคะ Q3 ก็อยู่ตำแหน่งที่ 15 กับ 16 นะคะ 11 12 13 14 15 16 นะคะ ได้ครบแล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูพรเขียนให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็น Q1 นะคะ Q2 Q3 นะคะ หา Q1 นะคะ จะได้ว่าตำแหน่งเพิ่มขึ้น นั่นก็คือเขาเพิ่มขึ้นจาก 5 ไปถึง 6 ใช่ไหมคะ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 ตำแหน่ง ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อมูล เพิ่มขึ้น นั่นก็คือเขาเพิ่มจาก 18 เป็น 19 ใช่ไหมคะ ก็คือ 19 ลบ 18 เท่ากับ 1 นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ตำแหน่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะที่เราได้มานะคะตำแหน่ง เพิ่มขึ้น นั่นก็คือ 5.25 ใช่ไหมคะ ลบด้วย 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.25 นะคะ ตำแหน่ง ข้อมูลเราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ ข้อมูล เพิ่มขึ้น นั่นก็คือใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ บัญญัติไตรยางศ์ก็คือ เอาตัวนี้คูณกันนะคะ แล้วหารด้วยตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 0.25 คูณ 1 นะคะ หารด้วย 1 นะคะ ก็จะได้ว่า เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ 0.25 นะคะ ดังนั้น นะคะ ดังนั้น Q1 นะคะ มีค่าเท่ากับ Q1 จากที่ตำแหน่งที่ 5 เขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 18 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 18 บวกที่เพิ่มขึ้น 0.25 นะคะ ก็จะออกมาเป็น 18.25 นั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้มาดู Q2 นะคะ หาเหมือนกันเลยนะคะ หา Q2 นะคะ จะได้ว่า ตำแหน่ง เพิ่มขึ้น Q2 นะคะ ตำแหน่งเพิ่มขึ้นก็คือ 11 ลบ 10 นะคะ ก็คือ 1 ตำแหน่ง ข้อมูลนะคะ ข้อมูล เพิ่มขึ้น ข้อมูลตำแหน่งที่ 10 ก็คือเท่าไหร่คะ ข้อมูลตำแหน่งที่ 10 คือ 22 ข้อมูลตำแหน่งที่ 11 คือ 23 ก็นำมาลบกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 23 ลบ 22 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 1 ทีนี้เราหาตำแหน่งที่ Q2 ได้มาเท่าไหร่คะ ตำแหน่ง Q2 หาได้มาก็คือ 10.50 นะคะ จะได้ว่า ตำแหน่ง เพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็คือ 10.50 นะคะ ลบด้วย 10 นะคะ ก็คือได้ 0.5 ตำแหน่งนะคะ ข้อมูล เพิ่มขึ้น นั่นก็คือบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะคะ นำนี่ตัวตรงข้ามคูณกันนะคะ หารด้วยตัวตรงนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 0.5 คูณ 1 นะคะ หารด้วย 1 นั่นเองค่ะ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่คะ 0.5 นะคะ ดังนั้น ค่าของ Q2 นะคะ มีค่าเท่ากับ Q2 ก็จะมีค่าเท่ากับตำแหน่งที่ 10 ก็คือ 22 นะคะ บวกด้วยที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น 0.5 นะคะ ก็จะได้เป็น 22.5 นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ มาหาค่า Q3 นะคะ จะได้ว่าตำแหน่งเพิ่มขึ้นQ3 นะคะ Q3 คือตำแหน่งที่ 15 และ 16 นะคะ ตำแหน่งเพิ่มขึ้นก็คือจาก 15 ไป 16 นั่นก็คือเท่าไหร่คะ 16 ลบ 15 เท่ากับ 1 ตำแหน่ง ข้อมูลเพิ่มขึ้น นั่นก็คือข้อมูลตำแหน่งที่ 15 เป็นเท่าไหร่คะ 26 ข้อมูลตำแหน่งที่ 16 เป็น 27 เราก็นำมาลบกันนะคะ กลายเป็น 27 ลบ 26 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ทีนี้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น นั่นคือเพิ่มจาก 15 ไปเป็นเท่าไหร่คะ Q3 ที่เราได้ ก็เป็น 15.75 ใช่ไหมคะ ก็นำมาลบกัน 15.75 ลบด้วย 15 นะคะ จะเท่ากับ 0.75 ตำแหน่งนะคะ ข้อมูลเพิ่มขึ้น ใช้บัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ นำตรงข้ามคูณกันนะคะ หารด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็น 0.75 คูณ 1 นะคะ ส่วนด้วย 1 นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น 0.75 นะคะ ดังนั้น Q3 นะคะ ของเรามีค่า เท่ากับ ก็คือจาก 26 นะคะ ก็บวกเพิ่มด้วย 0.75 นะคะ ก็กลายเป็น 26.75 นั่นเองค่ะ ทีนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้ ตอบ Q1 นะคะ มีค่าเท่ากับ 18.25 Q2 มีค่าเท่ากับ 22.5 หรือ 22.50 นะคะ สุดท้ายนะคะ Q3 มีค่าเท่ากับ 26.75 นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูพรจะให้นักเรียนทำเพิ่ม 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อ 1 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ มาสรุปอีกครั้งนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าการหาควอไทล์ที่ 1 2 3 ทำยังไงนะคะ การหาควอไทล์ที่ 1ที่ 2 ที่ 3 ก็คืออันดับแรกขั้นตอนที่ 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ต่อมา การหาควอไทล์ต่างๆนะคะ ก็ใช้สูตรนะคะตำแหน่งของควอไทล์ก็คือ QK เท่ากับ K ส่วน 4 คูณอยู่กับ n บวก 1 นะคะ เมื่อ K นี่คือแทนควอไทล์ที่ 1 2 และ 3 นะคะ และ n คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูพรขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ